จริงๆอ่ะคนที่ไม่ขาดทุนอ่ะมีประมาณห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่รู้ว่ามันอัปเดตหรือยังนะมิคิดว่าแต่ละวันมันก็คงไม่เท่ากันแต่
เออ เออ
ห้าเปอร์เซ็นต์นี้ไม่ใช่ว่าทุกคนทำกำไรได้อาจจะเป็นแค่คนเท่าทุนก็ได้
เออ
คนที่ทำกำไรได้อาจจะแบบแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
เออ แล้วแบบคิดว่า character แบบไหนที่จะเป็นแบบ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นั้น
character ที่เอาจริงเอาจังกับมัน มันจะมีคนที่เข้าตลาดมาโดยแบบว่าเปิดพอร์ตเล็กๆแล้วก็บอกว่าลองไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าพลาดหรือว่าเสียหายมันไม่เยอะเสีย
อืม เสียอยู่แล้ว
แน่นอนเพราะคุณอนุญาตมันคุณอนุญาตให้เงินของคุณน่ะเข้าสู่ตลาดแล้วเข้ากระเป๋าคนอื่น
เออ อืม
แต่คุณรู้ไหมว่าคุณอยู่ในตลาดที่มันมีคนที่ไม่ยอมให้แม้แต่ดอลลาร์เดียวกระเด็นออกจากกระเป๋าอยู่
อืม แล้วมันจะไปสู้คนแบบนั้นได้ยังไงอืม
ใช่ ฉะนั้นน่ะมันต้องเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับมันจริงๆ คือบางคนอาจจะเจอ พี อาร์ Marketing เรื่องเกี่ยวกับการเทรดเขาบอกว่ามันทำเป็น side job ได้
อืม
หรือว่ามันง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ทำงานประจำไปแล้วก็ว่างๆก็มากดเทรดถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้ถ้าคุณเทรดเก่งแล้วแต่ถ้าแบบจะทำได้ตั้งแต่วินาทีแรกเลยไหมอ่ะมิกว่าโอกาสที่จะแพ้มีมากกว่าตั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม
จริง